สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมนะครับ อีกตัวหนึ่งของบ้าน Souvenir นะครับ ตัวนี้ครับ Flawlessly Perfection นะครับ ตัวนี้ เขา inspire มาจากของบ้าน Amouage นะครับ ชื่อกลิ่น Reflection Man นะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งของ ของ ของบ้าน Amouage นะครับ เรามาดูกลิ่นของตัวนี้กันเลยดีกว่า พอเราฉีดสเปรย์แรกแล้วเราลองลอง เราเรานึกถึง Amouage ได้เลยนะครับ นึกถึง กลิ่นดั้งเดิมของเขาก็คือ Reflection Man ได้เลยนะครับ เพียงแค่ว่ากลิ่นมันอาจจะ มีอะไรที่มันแปลงๆออกไปนะครับ ผมมาพูดถึงพูดถึงตัวนี้เลยแล้วกัน กลิ่นเด่นของตัวนี้นะครับ หลักๆเลยของเขาที่ผมได้กลิ่นเนี่ยมันก็จะเป็นมะลินะครับมะลิแบบเด่นเลย แล้วก็เป็นไม้หอม ซึ่งก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า บ้านของ Amouage เนี่ยเขาจะเด่นทางเรื่องพวกไม้หอมหรือว่ากลิ่นแบบเครื่องเทศเนาะอืม เอ่อ กลิ่น กลิ่น Reflection Man เนี่ยเป็นกลิ่นหนึ่งนะครับที่ ที่ผมชอบมากๆนะครับ คือ คือจริงๆแล้วกลิ่นมันไม่ได้เข้ากับบุคลิกผมเท่าไหร่นะ แต่แต่ที่ผมชอบมากๆเพราะว่ากลิ่นมัน perfect แบบ ออกแนวแบบ เอ่อสุภาพ หรูมากๆ แล้วก็ ดูเป็นคนที่แบบ ใจดีอ่ะ <laughs> ใจดี อบอุ่นนะครับ มันให้ให้ให้กลิ่นแนวนั้นเลยนะ หรือหรือบางคนก็บอกว่ากลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นรวยอ่ะ คนรวยอ่ะ มันคือกลิ่นที่คนที่แบบ success ทุกอย่างแล้ว คือแบบ อ่ะ อันนี้ perfection ก็เป็น เป็น เป็นคำหนึ่งที่บ่งบอก ตัวน้ำหอม ว่าออกมาในลุคของแบบไหนที่ที่คนจะใช้นะครับ แต่ว่า ถามว่า สำหรับผมแล้วส่วนตัวตัวนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ แล้วก็และที่แนะนำจริงๆวัยรุ่นไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่นะ ตัวนี้มันเหมาะกับคนที่วัยทำงานแล้วไปจนถึงแก่ได้เลยนะครับ <laughs> บางคนก็เชื่อมโยงไปถึงว่าแบบกลิ่นมันไปอยู่วัดอยู่อะไรพวกนี้ เพราะว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบดอกไม้นะมะลิ อืม แล้วก็ สำหรับผมมันมันไม่ใช่เป็นกลิ่นวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกที่แบบ มันมันใจเย็นนะ เพราะว่ากลิ่นดอกไม้มะลิเนี่ย แล้วก็เป็นกลิ่น ไม้หอมเนี่ยมัน มันเป็นกลิ่นที่ดมแล้วมันทำให้เราเรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ทำเรื่องเรื่องความทนมาได้ดีมากๆนะครับ คือ แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงเนี่ยผมได้กลิ่นตลอดนะ แล้วก็เรื่องการกระจายความฟุ้งเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ ทำออกมาได้ดีเลย แล้วก็ คือแน่นอนว่าเดินผ่านได้กลิ่นแน่นอนครับ เผลอๆคน คนผ่านออกไปอีกสัก สองสาม คนก็อาจจะได้กลิ่นด้วยนะครับ ตัวนี้มันเป็นกลิ่นที่ทำการกระจายได้ดีฟุ้งเตะจมูก แต่มัน แต่ด้วยความที่กลิ่นของมันไม่ใช่กลิ่นที่แบบ clubbing อ่ะ คือมันค่อนข้างย้อนแย้งนะ ที่แบบส่วนใหญ่แล้วกลิ่นฟุ้งจะเหมาะกับการ clubbing นะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยด้วย ด้วยวัตถุดิบที่เขาทำมามันไม่ใช่ออกแนว clubbing เท่าไหร่ แต่ว่าเหมาะกับการไปทำงานออฟฟิศ ไปออกเจอผู้คน ไปเดทผมว่าก็โอ- โอเคนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าบุคลิกของเราเข้ากับน้ำหอม ผมว่าตัวนี้ลอง ต้องลองเลยแหละครับ ต้องลองเลย ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ อ่า ต้องการเพิ่มบุคลิกที่ อ่า กลิ่นที่ดูสะอาด อ่า มีความ มีความใจเย็นสุภาพ ต้องการเพิ่มลุคแบบนั้นนะครับ ลองดูครับ กลิ่นนี้ผมว่า ถ้า ถ้า ถ้าจะเรียกว่ามันสามารถ grab attention ได้ไหม ผมว่ามันได้นะ แต่มันไม่ใช่เป็นใน เป็นในแนวทางที่แบบยั่วยวนเรื่องทางแบบยั่วยวนแบบนั้นนะครับ มันจะเป็นแบบเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ มัน มันมีคลาสมากๆนะ กลิ่นมันมีคลาสมากๆนะครับ ถ้าใคร ถ้าใครเคยลองนะ ผมว่าน่าจะชอบครับ เป็นกลิ่นที่เหมาะกับการฉีดนอนมากเลยนะครับ <laughs> คือผมใช้ ใช้นอนบ่อยนะ คือฉีดสเปรย์เดียวแล้วก็นอนไปกับกลิ่นมันนะ มันทำให้แบบผ่อนคลายมากๆนะครับ อ่า กลิ่น กลิ่นมะลิ กลิ่นมะลิก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะ ที่ ที่คนที่บอกว่าชอบไปวัดหรือไปอะไรได้กลิ่นเนี่ย เป็นมะลิเนี่ยเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่ใช้ในงาน งาน งานขาวเยอะ เยอะมากนะครับ แล้วก็ผมจำไม่ได้นะว่าเทพองค์ไหนนะ มีกลิ่นประจำกายเป็นกลิ่นมะลินะครับ แต่เป็นเทพฮินดูนะครับ อืม ถ้าใครชอบหรือบูชาก็ผมว่าก็ ก็เหมาะนะครับ กับสายมูนะฮะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ตัวนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ ถ้าเกิดใครเคยใช้นะครับ แล้วก็เคยได้รับคำชมมาแบบไหนก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็อยากรู้ประสบการณ์ของเพื่อนๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเวลาผมก็จะมาทำรีวิวเพิ่มอีกนะครับ ตัวที่แบบเรายังมีแล้วก็ยังไม่ได้ทำรีวิวนะครับ ห่างหายไปนานเพราะว่าไม่มีเวลาเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ